สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านในโครงการหมู่บ้านสวนนนทรี ทำเลดีมากนะคะ ใกล้แยกรวมโชคค่ะ เป็นบ้านหัวมุมนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวาค่ะ ตัวบ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นบ้านหัวมุมค่ะ บ้านหลังนี้ทำเลดีมากนะคะ อยู่ในตัวเมืองเลย ใกล้รวมโชคมอค่ะ ใกล้โลตัสรวมโชค ห่างจากมอพายัพเพียง ห้า กิโลนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเฟส ห้า กิโล การเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียง สิบ กิโลค่ะ มีพื้นที่สนามหญ้านะคะ สามารถลงสระว่ายน้ำต่อเติมเพิ่มได้ บ้านหลังนี้เจ้าของขายตามสภาพนะคะ ภายนอกโครงสร้างดูดีค่ะ ภายในอาจจะต้องรีโนเวทเพิ่มนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับรีโนเวทอยู่อาศัยนะคะ เหมาะทั้งอยู่อาศัยเองหรือรีโนเวททำเป็นบ้านพักรายเดือนรายวันให้เช่านะคะ ทำ Airbnb สามารถเพิ่มพื้นที่สระว่ายน้ำ ทำเป็นบ้านพูลวิลล่าได้ด้วยค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ ภายในจะมี หก ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน สามร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร เป็นบ้านเปล่านะคะ เหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการรีโนเวทอยู่อาศัยเองหรือนักลงทุนค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ ทำเลดีมากค่ะ หายาก เข้าซอยมาไม่ลึกนะคะ การเดินทางสะดวก แปลงนี้แนะนำนะคะ หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ